เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายนคืนนี้ครับก็ถึงศึกใหญ่ที่เชื่อว่าหลายท่านก็น่าจะรอคอยกันแล้วนะครับกับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับจะยกพลบุกไปเยือนอาริอันสเตเดียมของทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกโดยก่อนเกมนี้เอริค เทนฮากก็เพิ่งจะได้รับข่าวดีเลยนะครับเมื่อสองตัวเจ็บก่อนหน้าอย่างราฟาเอลวารานและก็เมสันเมาท์ตอนนี้กลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วแต่ก็น่าเสียดายครับทั้งสองรายเนี่ยยังไม่พร้อมลงสนามในเกมคืนนี้ส่วนกองกลางที่หลายคนกำลังรอคอยอย่างโซฟิยานอัมราบัตนะครับจากภาพซ้อมล่าสุดในวันนี้ทางสโมสรก็ได้ปล่อยออกมาแล้วนะครับแล้วก็มีการยืนยันว่าตัวอัมราบัตน่ะเป็นการแยกซ้อมเดี่ยวอยู่ซึ่งก็น่าจะยังไม่มีส่วนร่วมในเกมแมตช์นี้ครับทางด้านบาเยิร์นเจ้าบ้านต้องบอกว่าค่อนข้างฟูลทีมนะครับเนื่องจากว่านักเตะที่เจ็บแต่ละคนนั้นตัวสำรองสามารถทดแทนได้แบบไม่มีที่ติและที่สำคัญในเกมแมตช์นี้นะครับสองนักเตะที่เป็นเป้าหมายของทัพปีศาจแดงเราอย่างหนักในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอย่างคิมมินแจและก็แฮร์รี่เคนก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทัพเสือใต้ในเกมแมตช์นี้ด้วยครับก่อนอื่นครับเรามาดูรายชื่อนักเตะของทัพปีศาจแดงที่บินไปยังเยอรมนีเพื่อบุกถ้ำเสือใต้ในคืนนี้กันนะครับดูรายชื่อทั้งหมดมีด้วยกัน ยี่สิบเอ็ด รายประกอบไปด้วยนายทวารมีอังเดรโอนาน่าอันไตบายินเดียทอมฮีตันและก็ราเด็กวิทเทคกองหลังนะครับมีวิกตอร์ลินเดเลฟลิซันโดรมาร์ติเนสเซกิโอเรกิลอนดิเอโกดาโลและก็จอห์นนี่อีแวนส์กองกลางนะครับมีบรูโน่ ฟาร์นันเดสคริสเตียนเอริกเซนคาเซมิโร่ฟากุนโดเปลเลสตรีสกอตแม็กโทมิเนแดนกอร์และก็ฮานิบาลเมดบลีกองหน้านะครับมีแอนโทนีมาซิยาลมาคัสแรดฟอร์ดรัสมุสฮอยลุนอเลฮันโดกานาโชและก็โอมาริฟอร์ซันครับเรามากันที่พรีวิวล่าสุดกับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในค่ำคืนนี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเกมคู่นี้ลงสนามแข่งเวลาตีสองตรงตามเวลาประเทศไทยกรรมการในสนามนะครับเป็นเกรนนีเบิร์กจากสวีเดนกรรมการในห้อง วี อาร์ เป็นโพลฟานโบเคลจากฮอลแลนด์ส่วนช่องทางการรับชมนะครับก็ทาง beIN Sports สามครับเรามากันที่ความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านทัพเสือใต้บาเยิร์นกันก่อนสำหรับบาเยิร์นนะครับผลงานก่อนเจอทัพปีศาจแดงในค่ำคืนนี้ช่วงออกสตาร์ทสี่เกมแรกในบุนเดสลีกาชนะไปสามและก็เสมอหนึ่งซึ่งเกมล่าสุดนะครับเป็นการเปิดบ้านเสมอกับเลเวอร์คูเซนไปสองต่อสองซึ่งกับผลงานในช่วงสี่เกมแรกของทัพเสือใต้ในลีกนะครับก็ต้องยอมรับว่าบรรดาแนวรุกของพวกเขานะค่อนข้างร้อนแรงเลยครับยิงคู่แข่งได้ถึงสิบเอ็ดประตูและดาวซัลโวของทีมก็หนีไม่พ้นแฮร์รี่เคนกองหน้าตัวใหม่ซึ่งทำไปแล้วสี่ประตูจากสี่เกมแรกของศึกบุนเดสลีกาสำหรับเรื่องความพร้อมนักเตะนะครับเกมนี้โทมัสทูเคิลจะไม่สามารถใช้งานคิงส์เล่โกมันและก็ทาเรกบุชมันที่เจ็บกล้ามเนื้อราฟาเอลเกเรโรแบ็กซ้ายตัวใหม่ที่ย้ายมาจากดอร์ทมุนด์ก็เจ็บน่องนะครับกาเบรียลมารูซิสมีปัญหาที่หัวเข่าและก็รวมไปถึงมาเดลนอยเออร์นายทวารตัวเก่งที่ก็ยังต้องพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บบริเวณคอมาตั้งแต่ช่วงซีซั่นก่อนแล้ว อย่างไรก็ตามครับก็ต้องยอมรับว่านักเตะที่เหลือของบาเยิร์นที่พร้อมลงสนามแต่ละคนนั้น ทุกคนสามารถทดแทนตัวที่เจ็บได้หมดเลยครับและเผลอๆนะอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำและนอกจากนี้ครับบรรดาตัวหลักอย่างแฮร์รี่เคน เลรอยซาเน่ ซาร์กานาบรี อาฟองโซเดวิส หรือว่าจะเป็นโจชัวกิมมิชต่างก็พร้อมลงสนามทั้งหมดเลยครับมาที่ฝั่งความพร้อมของทัพปีศาจแดงทีมเยือนกันบ้างนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าค่อนข้างเหนื่อยเลยล่ะในการเจอกับบาเยิร์นซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่นักเตะโค้ชหรือว่าสโมสรที่เหนื่อยนะครับแฟนบอลอย่างเรานี่แหละก็เหนื่อยตามไปด้วยเนื่องจากว่าฟอร์มการเล่นของทีมในช่วงออกสตาร์ทซีซั่นในศึกพรีเมียร์ลีกนั้นต้องบอกว่าค่อนข้างย่ำแย่เลยครับห้าเกมแรกแพ้ไปแล้วถึงสามเกมและเกมล่าสุดก็โดนไบรตันบุกมาตบคาบ้านถึงสามต่อหนึ่งและกับเกมในคืนนี้ครับในการเจอกับของใหญ่อย่างบาเยิร์นเชื่อว่าหลายคนคงจะคิดว่าน่าจะไม่รอดอย่างแน่นอนแต่หากมองในแง่ดีนะครับหากว่ากองทัพปีศาจแดงสามารถบุกไปคว้าชัยชนะถึงบ้านของบาเยิร์นได้ก็น่าจะเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้พอสมควรเลยครับแต่ข้อแม้ก็คือต้องบุกไปคว้าชัยชนะให้ได้เท่านั้นหรืออย่างน้อยก็ต้องเสมอไว้ก่อนและที่สำคัญนะครับหากว่าใครพอจะได้ดูเกมถ่ายทอดสดของบาเยิร์นในช่วงออกสตาร์ทซีซั่นนี้ผมมั่นใจว่าหลายคนอาจจะคิดแบบเดียวกันนะครับว่าบาเยิร์นเนี่ยก็ไม่ได้ดุดันอะไรมากมายนักแต่ก็ดันมาเจอกองทัพปีศาจแดงของเราในช่วงฟอร์มตกพอดีอย่างไรก็ตามครับก็ต้องมาดูกลิ่นของเอริค เทนฮากว่าจะสามารถเรียกความมั่นใจของลูกทีมและก็สู้กับบาเยิร์นได้สูสีมากแค่ไหนในเกมคืนนี้เรามาดูด้านความพร้อมของทีมนะครับสำหรับเกมนี้อย่างที่หลายคนทราบกันว่าราฟาเอล วารานและก็เมสันเมาส์ซึ่งเจ็บไปก่อนหน้าตอนนี้กลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะครับทว่ายังไม่มีส่วนร่วมในเกมแมตช์นี้ในรายของโซฟิยานอัมราบัตก็ซ้อมแล้วเช่นกันแต่เป็นการแยกซ้อมเดี่ยวซึ่งเกมกับบาเยิร์นก็ยังไม่มีส่วนร่วมเช่นกันนอกจากนี้กับตัวเจ็บที่เหลือนะครับอย่างอามัดดิโอโล อารอน วานบิซาก้า ไตเรลมาเลเซียและก็ลุคชอจะไม่มีส่วนร่วมในเกมนี้และก็รวมไปถึงสองนักเตะอย่างอันโตนี่และก็เจดอนซันโชที่มีปัญหาส่วนตัวนะครับก็จะยังไม่มีส่วนร่วมในเกมนี้เช่นกันสำหรับตัวความหวังในเกมนี้นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นรัสมุสฮอยลุนบรูโน่ ฟาร์นันเดส คาเซมิโร่หรือว่าจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดนะครับที่เหล่าแฟนบอลอย่างเราก็ได้แต่คาดหวังว่าจะสามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาสู้กับทัพเสือใต้ได้อย่างสูสีครับ เรามาต่อที่คาดการณ์รายชื่อตัวจริงของทั้งสองทีมนะครับจากทางเว็บไซต์ WhoScored เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านบาเยิร์นกันก่อนกับแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นายทวารจะเป็นสเวนอูริชสี่กองหลังนะครับแบ็กซ้ายเป็นอัลฟองโซเดวิสแบ็กขวาเป็นมัสราอุยคู่เซนเตอร์เป็นคิมมินแจและก็ดาโยอุปาเมกาโนสองมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับเลออนโกเลสกาและก็โจชัวกิมมิชสามตัวรุกทางซ้ายเป็นแซดกานาบรีทางขวาเป็นลีลอยซาเน่มิดฟิลด์ตัวรุกเป็นจามามูเซล่าและศูนย์หน้าตัวเป้าก็เป็นแฮร์รี่เคนครับ มาที่ฝั่งคาดการทัพปีศาจแดงของเรากันบ้างนะครับวันนี้ก็ยังมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นายทวารเป็นอังเดรโอนาน่าสีกองหลังแบ็คขวาเป็นดิโอโกดาโลแบ็คซ้ายเป็นเซกิโอเรกิลอนคู่เซนเตอร์เป็นวิกตอร์ลินเดเลฟและก็ลิซันโดรมาร์ติเนสสองมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับคริสเตียนเอริกเซนกับคาเซมิโร่สามตัวรุกทางขวาเป็นอเลฮันโดกาไนโชทางซ้ายเป็นมาคัสแรดฟอร์ดและก็มีบรูโน่ เฟร์นันเดสเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกส่วนศูนย์หน้าตัวเป้านะครับฝากความหวังไว้ที่รัสมุสฮอยลุนสำหรับผลสกอร์ที่คาดการณ์ของทางเว็บไซต์ WhoScored นะครับเกมนี้บาเยิร์นจะเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ด้วยผลถึงสามประตูต่อศูนย์ครับจากการคาดการณ์ เรามาต่อที่ความเคลื่อนไหวเล็กน้อยก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในค่ำคืนนี้นะครับจากบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากด้วยนายใหญ่ของทัพปีศาจแดงก็ออกมายอมรับว่ากำลังเจอกับสถานการณ์ผู้เล่นบาดเจ็บหลายราย แต่ก็ยืนยันนะครับว่าเป็นปัญหาที่ทุกทีมเนี่ยต้องสามารถรับมือให้ได้ครับกับปัญหาดังกล่าวทั้งนี้เอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่าแน่นอนว่าการบาดเจ็บของเราเป็นปัญหา แต่ก็เป็นปัญหาที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิด และทีมที่เราสร้างขึ้นสามารถรับมือได้อย่างแน่นอนเรากำลังวิเคราะห์ว่าทำไมสิ่งเหล่านี้ถึงเกิดขึ้น แต่เราก็ต้องยอมรับความจริงเช่นกัน ในโลกฟุตบอลระดับท็อปอาการบาดเจ็บเนี่ยเกิดขึ้นได้เสมอ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการจัดทีมที่แข็งแกร่งด้วยผู้เล่นที่มีอยู่เพื่อผลการแข่งขัน และในเกมคืนนี้กับบาเยิร์นเราก็จะต้องมีทีมที่ดีที่สุดสำหรับจะทำแบบนั้น สำหรับในเคสของแม็กควายที่ไม่ได้เดินทางมากับทีมนั้นเขามีปัญหาบางอย่าง แต่เขาก็ฝึกซ้อมแล้ว แต่ไม่ฟิตพอสำหรับเดินทางมาด้วย และเราต้องรอดูว่าจะร้ายแรงมากแค่ไหนความจริงอีกอย่างนึงก็คือนับตั้งแต่ช่วงท้ายซีซั่นก่อน ผมก็แทบจะไม่เคยได้ออกสตาร์ทเกมด้วยทีมที่ดีสุดเลยแม้แต่ครั้งเดียว และเราก็สามารถเก็บผลการแข่งขันได้ตลอดนะ จนมาถึงในช่วงนี้แหละ ซึ่งเราก็ต้องรับมือกับมันให้ได้ เรามาต่อที่บทสัมภาษณ์ของโทมัส ทูเคิลกุนซือของทัพเสือใต้กันบ้างนะครับโดยทูเคิลนะได้ออกมายอมรับว่าเขาไม่ประมาทกองทัพปีศาจแดงอย่างแน่นอนครับ ถึงแม้ว่าผลงานในช่วงออกสตาร์ทซีซั่นจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ตามทั้งนี้โทมัส ทูเคิลนะครับได้สัมภาษณ์ว่า ผลการแข่งขันอาจจะจบอีกอย่าง แต่เมื่อผมดูแมนยูไนเต็ดเล่น พวกเขาก็เต็มไปด้วยคุณภาพนะ และก็เป็นสโมสรที่มีวัฒนธรรมแห่งชัยชนะอยู่แล้ว ดังนั้นพวกเราจะไม่มีวันประเมินพวกเขาต่ำเกินไป แมนยูไนเต็ดมีเกมโต้ที่สามารถสร้างอันตรายได้ดีมาก พวกเขามีทั้งรัสมุสฮอยลุน มาคัสแรชฟอร์ดที่สามารถเล่นเกมโต้กลับได้ดี และก็มีนักเตะความเร็วสูงอีกหลายคนเลยนะ ดังนั้นเราต้องคุมเกมไว้ให้ได้ และก็เล่นด้วยความระมัดระวังตลอดเวลาในเกมคืนนี้ผมจะพยายามมอบพลังงานให้กับทีมอยู่บนอัฒจันทร์ เรามีสตาฟโค้ชที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว และผู้ช่วยของผมนะจะสามารถทำงานได้อย่างแน่นอน หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม